สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมคิม SiL Biker Shop นครปฐมนะครับวันนี้เราอยู่กับ Harley-Davidson Roadster ปี 2019 นะครับผม คันนี้บอกเลยว่าของแต่งเต็มลำเต็มคัน และสภาพนี่สวยๆ ส่วนชุดสีคันนี้จะเป็นชุดสี Vivid Black นะครับผม นี่ครีบเครื่อง ไม่มีรอยบิ่นรอยช้ำ หัวเทียนสะอาดกริบไม่มีร่องรอยของครีบสนิม ส่วนโช้คหน้าของ Sportster Roadster จะเป็นโช้คหน้า upside down หรือว่าโช้คหัวกลับนะครับ ดิสเบรกจะเป็นดิสเบรกคู่ ดอกยางยังเต็มเต็ม นี่หนามโค้งมาเลยนะครับผม นี่แหลม แล้วเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Sportster Roadster จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซี เดี๋ยวเรามาไล่ดูของแต่งคันนี้กันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้านะผม แผ่นแต่งขนาด 10 นิ้วนะครับผม นี่ฝา น้ำมัน ของ HD นะ มือเบรกมือคลัตช์โรเลนแซนครับผมปลอกแฮนด์โรเลนแซนขยับลงมาทางด้านถังจะเป็นฝาถังน้ำมันโรเลนแซนนะครับผม ลงมาด้านล่างกรองอากาศแต่ง Figure Machine ขยับเข้ามาด้านหน้าจะมีเป็นกันล้มนี่ โอ้โหแค่นี้ก็ท่วมแล้วนะ ทางนี้จะเป็น ย้ายไฟเลี้ยวจากด้านบนมาอยู่ข้างล่างนะครับผม ท่อ Vance & Hines Short Shot นี่ ฝาครอบ เพลานะ ขยับลงมา ด้านหลังจะมี บังโคลนหลังแต่งนะครับผม นี่ จะเป็น ไฟเบรก LED แล้วก็ไฟเลี้ยว LED จะเปิดให้ดูนะครับ นี่สวยๆเลยรูหล่าจัด ไฟเลี้ยวนี้รูหล่าจัดเลยนะ เป็น ชุดย้ายป้ายทะเบียนข้าง ด้านนี้จะมีเบาะแต่งของฮาร์เลย์นี่ ด้านนี้ ชุด ย้ายหัวเทียนนะผมยกถังย้ายคอยมาแล้วนะ ใส่หัวเทียน Screaming คีบเครื่อง นี่ แล้วที่เด็ดเลยคือคันนี้ย้ายจากชุด Middle Control มาเป็น Forward Control นะครับผม และใส่ ที่พักเท้ามาเป็น ของ HD นะครับผม คันนี้นี่ของแต่งท่วมจริงๆนะไม่รู้ว่าไล่หมดหรือยังนะครับผม เดี๋ยวรอไปฟังกันครับว่าเสียงคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงเขาแหวนช็อตเสียงนี้คือดุดันลั่นมาก ของแต่งเต็มๆ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว เราทำให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังราคา Sportster Roadster ปี 2019 คันนี้นะว่าค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 515,000 บาท รถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ใครที่ชอบก็ติดต่อเข้ามาที่ร้าน SiL Biker Shop นครปฐมได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางร้าน SiL Biker Shop นครปฐมด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือรถคันใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคิม SiL Biker Shop นครปฐมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ